ว่า เลขธูป ล่มแตกพร้อมครับท่านผู้ชม แตกเลยครับ เฮ้ย ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิม ป้าต่อยคอมเมนเซนน้องน้ำ Channel นะครับแล้วก็เป่าเขียด ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปขอโชคลาภกับ ศาลดอนปู่ตานะครับท่านผู้ชม วันนี้มาด้วยกันสี่ช่องแล้วก็เอาเบ้าเขียดมาเป็นหมู่น้ำเนาะครับ สำหรับ คลิปงวดนี้ก็เป็นการขอโชคลาภของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ไปนะครับเดี๋ยวไปพอทีมงานแล้วเขาไปในศาลน้ำกันนะครับท่านผู้ชมโอเคครับไปนะครับท่านผู้ชม วันนี้มารถหนุ่มอาร์มนะครับทะเบียนแปดหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้าเอา เอาทางทีมงานเข้าไปก่อนแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ย เสียง ทีมงานหนุ่มอาร์มกับน้องน้ำ ไม่รู้ตกใจอะไรกันนะครับ ฮะ เฮ้ย ไม่ยังอ่ะ ศาลนี้ก็ยังยังไม่ได้รับการ ซ่อมแซมจาก ชาวบ้านนะ
ไม่ยืนไม่ดีจะคือ
มันบอกเขียนเนาะ
อืม
ดูเลยปะ
อืม
คือดูเลยปะ มึงมึงคือคือจังมึงมึงจะมึงไห้มึงไห้เนี่ย
นี่ให้เยี่ยมเนี่ย
มึงวะ โอ้ไปหยัง กับพ่อไปหยังหรอกเดี๋ยวจังน้อยอ่าไอ้ไพ่
ดู
เนาะ
เป็นทาง
กินข้าวปะ
สวเขาไป
คือกี่พัน
เป็นตาย่านนะท่านผู้ชม
กินข้าวที่ปลาเขียด
โอ้ด้านด้านในไม่รู้มีอะไรครับท่านผู้ชม
ของที่ ทางขอซอยทางของน้ำเรื่องไอ้อาร์มเรื่องไอ้มาวินเป็นเรื่องหูเขาเรื่องหูเขาไม่อยากกินข้าวเขา
เฮ้ย
ตอนนี้ยิงไว้เด้อ เดี๋ยวปะเดี๋ยวไปกินข้าวนะเอาวินอ่ะให้ปลาเขียดเนาะ
เออ
คอยเบิ้งซ่องแล้วดิ คอยญาติเซ็ตปลาเขียดที่นี่จะมือนี่ เออ ไอ้บักอันนี้เนาะเออเรือโดน
แม่นเป็นสะอาดสะอาด
เฮ้ย อ๋อเราเขามาปัดกวาด
เขามาทำความสะอาด
ทำความสะอาดผู้ชม
ใช่อ๋อ
บ่แม่นมันมีใบแห้งใบใหม่แห้งตั้งใบใหม่เหี่ยวดิ
อืม
แม่น
อืมมันก็
มันแห้งมันก็เหี่ยว
ก็เหี่ยวซะก่อนล่ะจังแห้ง เออ ตอนนี้ต้องต้องระวังฟืนไฟนะครับ เพราะว่าใบไม้แห้งง่าไม้แห้งเยอะ
ให้ตบให้บ่
นะครับ หลังจาก จุดธูปเทียนสักการะกราบไหว้บอกกล่าวเพิ่นแล้วนะครับ ต้อง ต้องร้อยธูปและเทียนใหม่เบิดซะก่อนนะครับ จังจังค่อย
บ่มีหยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ
เอ่อ จะค่อยกลับหรือเมื่อก็ต้องดับเทียนดับไฟให้เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ
โดนแล้วเนาะค่ะ
แม่ มือคอนใหม่อยู่เทิงอ่ะ
ใส่
คุณ แล้วว่าถือหัวด้วย
โดนแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม รถนุ่มอามคันนี้จอดอยู่ตั้งโดนตั้งนานมื้อนี้จู่ๆก็เอารถคันนี้มา เนี่ย ทะเบียน
อะไรมันร่วงอ่ะท่านผู้ชม บ่เป็นหยัง
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เตรียมสิ่งของสักการะกราบไหว้กันนะครับ
ครับผมครับผม
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับผม
รอบทิศทางเลยนะครับ สวัสดีครับทางช่องหนุ่มอาร์มด้วย
ก็ ก็ถูกแล้วว่าทำเวลาให้ตั้งกล้องให้ตั้งทั้งทั้งนี้เลยให้เห็นไปเลยจากจากตาไปเลย
ทั้งสี่ช่อง ครับวันนี้ไฟสว่างไสวัยรอบทิศทางนะครับ
วันนี้ก็ได้เอาเขียดจีนาน้อยมาด้วยนะครับเออ
อืม
มันกระจอดซะดีกว่า
คนคน
ฮะ
คน
โอ้คนว่าเป็นเขียด
เขาบอกคนดูจะเศร้าเหมือนอื่นหลายนี่วะ
เศร้าเลยครับ
เดี๋ยว มีผักติ๋วอยู่นี่กำลังปงยอดอ่อน
เนี่ยคือมัก
ๆน้องอามกินต้มเขียดเป็นปะ
ว่าเนื้อมันแน่นดีมาเขียด
นี่เราเอาไปต้มใส่ผักติ๋ว
อาจจะยังกิโลนึงไม่
อ่าอืม เดี๋ยว
เนื้อมันแน่นดี
กลับไปนี่เอาไปต้มเขียดใส่ผักติ๋ว
เนื้อแน่น
อืม
เก็บเลยเห็นไหม
เป็นเป็นตาเจอหมอหนวดขดบอลลงเนาะ
เออ
มันแน่นแห้ง
เดี๋ยวนี้ต้องใส่สมวกซับเอา
เดี๋ยวบอกนี้
เอา เอาเป็นดีกว่าวะไม่ได้เป็นหมูกรอบไหม
เออ
เขาจะตก
ซ่อนซ่อน
ซับซับนะแบบนั้นแหละ
ซับ เออ
เนี่ย
มาริกาเกียร์ห้อย
แสดงว่าก็ต้องพาพากันอ่านกินเขียดตัวนี้
หิวเข่า
คนคน
อืม อืม
หยอกหยอกหยอก
นะครับ วันนี้ท่านผู้ชมคือ
หยอก ไอ้หยอกว่า
เราก็ มาอยู่ที่นำมันมาอยู่นี่กับมันนี่มาอยู่กินมันนี่ ตีคูหูกันดิ
เดี๋ยวจะไป
เออมันจะได้หลาบลื่น
เห็นทุกคน
นะครับท่านผู้ชมก็วันนี้ เรามาขอโชคขอลาภนะครับที่ศาลดอนปูตานะครับท่านผู้ชมผมก็ตั้ง
ปิดซีไปเนี่ยมันมันเปิดสิปิดไว้ให้
โอ้
กล้องมาแนวนี้เนาะ
เออโอ้
ส่วนกล้องทางมา
ไม่เอาถูกไหม
ย
วินป้าต่อยน้องน้ำก็อยู่ประมาณนี้
ปิดไว้ให้เราใช้เรา
ก็มีกล้องตรงนี้
ใช้หูดมัน
นะครับจะได้เห็นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกล้องนั้นก็จับจะไม่
มันบ่เห็นหง โอ้โอ้เอาตัวนี้ก็หลุดออกอีกที่นี่
สาย
วันนี้ก็เกียรติ
บ่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมดไหม
เข้ามาด้วยนะครับมาด้วยมาทั้งหมดกันห้าคนเนาะ
อืม
ท่านผู้ชม
สายหลุดสายหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวบางเขียด
เดี๋ยวตั้งใจมาขอโชคขอลาภพูดที่แล้วเข้าไหมเลข
เข้า
เข้านะคะห้าศูนย์
เข้าตรงไหน
เข้าตรงถูก
เลขทูปก็คืออะไรนะ
เอาเขียด
ห้าศูนย์สอง
ห้าศูนย์สอง
ห้าศูนย์สองที่เราเห็น
หรือว่าสี่
หรือสี่ศูนย์สองที่เราเห็นเนาะอ่าก็คือเลขเข้ามาห้าศูนย์ศูนย์ห้าครับถือว่าเรามาตามต่อของงวดประจำวันที่หนึ่ง มีนาคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับผมเด้อ
มีนาคม แต่ว่าเลขเขาร้ายงวดแล้วเด้อาม
ไม่ไม่ไม่ที่บนภูตา
ขอไปเด้อปูตอนปูตามัน
นะครับ อืม
ขอโชคขอลาภ
นะครับผมเนาะ
หยิบใส่มือ
นั่น
ปูหยิบแล้ว
ฮะ
ปูหยิบแล้ว
เอาผมมันหยอกกันได้นั่นน่ะ ได้ยุ่งอ่ะ
หยิบเกาอีหลีแล้ว
เอาไอ้นี่บอกนี่
อืม
กระติยิบไห้ไหม
อืม
นั่นแหละตัวนี้แหละออกแน่นอน
หยิบ นุ่มอามหยิบให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจุดตัวนี้เลยเนาะค่ะเนาะ
เบาเกียดท่านผู้ชมโอ้คนนี่ไฟสีต่ำมาก เพราะว่า
ตัวย่างเพิ่น
ไปงานเป็นปะ
เอามา
เอากลับมาเลยมา
เดี๋ยวพอแล้วมาเลย
ตอนนี้นี่ไอ้ไอ้ไอ้ถาม
เดี๋ยวกินเขาวแล้วก็มาเลย
เมื่อกี้กันว่าเลย
น้องเมียก็โอ้ย
ให้ไอ้ถามเนี่ยเอาสิท่านผู้ชมครับผมจะประกาศนะอยู่ตรงตรงนี้นะ ทางทีมงานซึ่งมาถ่ายคลิปยังไม่ทันได้กินข้าว
แม่นค่ะ
กะว่าจะไปกินข้าวบ้านประเกียรติตบมือนะครับผม
ยังคำม่อมเดียว
คำมั่มอยู่ดิ
อุ้ย
เฮ้ย
อาวิน
ท่านผู้ชม
ยาไม่หักอีดี
งาไม่
นี่นี่เห็นเห็นกระจ้าตาเลย
งาไม่แห้งร่น
ว่าเป็นอย่างว่าเป็นอย่างเพราะว่ายังมาคิดว่าห้องไม่เป็นนะครับ
กูเด้อบ่หันมันมันดึงบ่ขาดเธอติดผมก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแลกอันกินกันเด้อ โอ้ย
ขออนุญาต
เป็นอย่างกับกินเขาที่เก็บว่าอะไรบ่ บ่ ไม่อย่างไอ้ทำไม่ให้ กูได้ให้ไม่ให้บ่ เอากะบอกว่าเบ้าเขียดสีเยียงไอ้ว่าเป็นอะไร
จุด
เออคงเยอะจุดก็จุด
จูด เราเขียด เขียดไฟเขียดบ่เขียด
หาจุดไฟแช็กนี่มันคือวืน เอานิ้วสี่จุด
อืม
เมืองสิจดให้มันจึงติดไว้เออมันล่มล่มแล้วไฟแช็กมันฮ้อนมือ
นมน้ำส้มแล้วก็นมน้ำเปล่า
นี่เห็นบ่
เจ้าซื้อมาไหน
แล้วก็บักส้มเนาะค่ะเนาะแล้วก็
เดี๋ยวซื้อมาแต่ไส
ขนม
อืม
ของไอ้บอสมันซื้อมาบอสอาร์มซื้อมา
ทองหยิบทองหยอด ทองหยิบทองหยอดเนาะค่ะ
รู้จักบอสบ่
บ่บ่
มากราบมาไหว้ปู่
บอส
เจ้าซื้อให้เขาไปเด้อ
กลับไปเด้อ
เชื่ออย่ากลับเอาไปเอาไปเฮ็ดหยัง
ไว้ไว้จะใส่ซื้อ
เอาไปสนามเพิงเอาไปวางเพิง
ไว้ จุดเนี่ย
จุด
สาร
อืม อืม
การจุดไฟแช็กว่าเขียนนี่ไม่ได้จะลงไปเขาเด้หนึ่งโปรเด้เขาเขียนนี่สิ
เออ
จุดไฟแช็กมึงนะ เออจุดไฟมึงนะ มึงได้เป็น นิ้วชี้
เอาว่าใส่นิ้วโป้งเขียด
บอใช้นิ้วชี้การจุดไฟแช็กบอกเขียน
อืม อ๋อ
ยาปึงมันบ่ทันไหนอยู่
ไม่อะ
ไปยาไปอยู่หม่องเจ้าของ
อ่ะเจ๊ต้อยถูก
อยู่ตรงกลางครับอยู่ตรงกลางอย่าอย่างนี้ด้านหลังอีก
พู้นมันมือลมๆหนาวๆถึงบ่ใส่ถึงแต่งตัวจั่งซี้บัดมื้อบัดมื้อร้อนร้อนถึงใส่เสื้อแต่ว่าจักโต
ลมมาแล้ววิ่ง ลมมา ครับผม มือลมหนาวหนาว ใส่เสื้อแค่ตัวเดียว
แม่น
แต่แต่มือห้อนใส่เสื้อหลายตัว
แม่น
อืมเดี๋ยวน้องบามไฟตัวนี้ เอาที่ต้มเขียดมันบ่
ครับ
เดี๋ยวสิพาล่นขนเขียด
โอ้ย
แล้วก็เอาไปต้มใส่ปักติ้ว
อยู่เว้ย
โอเคมาครับผมท่านผู้ชมครับมาบอกกล่าวพร้อมกันนะครับผมเด้อ
ไป
อ่ะ สาธุ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
สา
สาธุ
บอกกล่าวผมได้เอาอีก
สาธุสาธุสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ดอนปู่ตาแห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel นุ่มอามคนเดิมป้าต่อยคนมีเส้น น้องน้ำ Channel พร้อมด้วยเขียดกีน่าน้อย <coughs> ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ ปู่ตา แห่งอ่าดอนปู่ตาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานก็ได้มาตามต่อขอโชคลาภพองวดที่แล้ว
ที่ดีๆกันลูก
ปู่ก็ให้โชคให้ลาภเขาเลขธูปสองโตห้าศูนย์ตรงๆงวดนี้ลูกหลานก็มาตามต่อเพื่อเป็นสะพานบุญ ไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทั่วโลกที่กำลังรอติดตามรอชมบารมีรอเพิงบุญบารมีนำ ปู่ตาณสถานที่ดอนปู่ตาแห่งนี้ก็ขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายให้ได้สามโตตรงๆแตกสามโตเปลี่ยงปางแล้วเด้อปู่เอ๋ยสาธุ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 
การพูดของขอโชคขอลาภให้
เขียดทำอันนี้ <coughs> ปากว่าถึง
โตให้ดังเปรี้ยงป้างคือเพิ่นว่า
ตัวได้ยินเสียงเงา อ่า คือคือจังใบใหม่ยังคือมันหล่นเนาะไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะครับแต่ผมมีในฟ้าอย่างนี้เป็นเป็นธรรมดาเลยเกี่ยวกับการใบไม้หล่นอะไรเงี้ยแล้วก็เกี่ยวกับการ
ก็ <coughs> ก็จะเป็นลม
มันเป็นลมเพราะว่า
อืม
หืมผู้ใดสิเป็นลมเฮ้ย
ถ้าเป็นลม มียาดมเลย
บอเมนหมายถึงว่ามันเป็นลมเวลาเขา
อ๋อลมลมกระโชกมาเนาะ
โอ้เออ
ใบไม้ก็เลยหล่น
แมน แมน
เก็บก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าลืมอี
เฮ้ย
งาใหม่เพราะว่ามันล่มเด้ว่างั้น
ใครดึกมาก
ลมเนาะค่ะ
มีคนดูก่อนวิน ดูมันโดนมันกับว่าแมนเด้
มันบ่แม่นงาไม้เด้อาม
มันเป็นงานอะไรผมว่ามันเป็นดำในกว่าได้ไหม ดูมันทางเครื่องทึ่งอยู่ว่าวิน หรือเขาจะเอามาเอามากกว่ามาอย่างทางเครื่องอยู่
เดี๋ยว มีคนบ่อ่านบ่มีเด้
มีว่าวิน มีคนมาแก่เขาบอกเลยเป็นเลย
ได้ยินแต่เสียงสนูวาวเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
เบิ่งดีวินเบิ่งดี
ได้ยินเสียงสนูวาว
เพราะว่าท่านผู้ชมมันมันมันไม่ใช่กิ่งไม้หล่นนะมันเป็นเหมือนเหมือนคน
มันมัน อันนี้เด่นมาจากมาจากทางไหนดิ
ขว้างหล่น มาจากเครื่องเนี่ย
เฮ้ย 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 เป้าเขียด เขียดสมอถือหัว
นี่ยังนี่ งาไหม
งาไม้แห้งหัก
ทำไมนู่น
งาไม้แห้ง
เอาลนหมด
เพราะว่าเอาตรงๆเขา คือคือคือขึ้นขึ้นเนี่ยไปฉายของหมูผู้ใหญ่มากหาของทางอยู่บ้องผมจัดเนี่ยเนี่ยมันของขึ้นขึ้น
แม่น
ผมก็ขอสั่นไว้นี่ก็แล้วกัน
คือว่า
บ่มีอะไรวิ่งบ่มีอะไร
รอบๆเฮาอยู่เนี่ยมันมีแต่ป่าเนาะมันก็
นี่
มีแต่ป่าแต่อันนี้
ไป เดี๋ยวอุ้ยเอาเอา
โอ้
เอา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 
โอ้
อย่าอย่าอย่าระวัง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 
โอ้ย
ของเคีย
ลืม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 ว่ามีเขี้ยงาใหม่อยู่นี่
เคียกับเคียบักใหญ่เด้อบ่แม่นเคียน้อยๆเด้อ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวนะครับจะก็ได้เขย่า เซียมซี นะครับผมนะวันนี้มาขอเลขธูปเลข
ค่ะ
เซียมซี สองอย่างนะครับ
แม่นค่ะ
นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับผมนะ
ยังบ่ทันแล้วว่าเดี๋ยวเลข
อุ๊ โอ้
เอา
ทาง
เริ่ม
เออปังแท้
บ่แม่น
โอ้
แตกว่าไป
อืม
อันนี้บ่เห็นดี
เออเส้นเซ่ข่อยแตกไปล่ะ
เบิร์เซียมซีมาเขียนเป็นไงเนี่ย
เพิ่งปองเซมซี่กันน่ะว่ามันแตกหรอ
อันนี้เซียมซีแตกนั่น
โอ้ย
ปาด
มึงต้องรับผิดชอบแล้วมึงไปเห็นเพิ่นไหมนะนี่
แตกเลย
เออ
เส้นเซ่แตก
มึงต้องไปเล้าให้ไหมนะบาเขียดนะกูจะบอกไว้ก่อนนะเอาต่อยเมื่อไหร่นี่
ว่าไปหยังใส่เบิ่งเบิ่ง เออว่าไปหยังว่าไปหยัง
เอาวินแตกไหมไหมนี่
อืม
สาธุ
อืม
อ๋อสาธุเด้อ
อืม
บอกบางหันเขาหยอกซื้อ
อืม
เออเขาเขาโหยดอก
ตึกตึกค่อยๆนึงดอกว่าไปหยังดอก
เออเขา
อืม
อืม
เห็นดีดิ เออ
อืม
มันค่อยจะเด็ดข้ามยางเดียวดิ
อืม
เอาละ
เอาให้ขย่าเนี่ยให้ขย่ามือนึงเนี่ยเอา
เออขอปู
เอาขอปุ้ยดี
อืม
โอเค
เนี่ย
อืม
เอาโอเค หยอกไม่ใช่หรอกหยอกเอาเขียด
เอา
ก็ได้หยอกได้ยังอยู่ เนี่ยคะแนนเนี่ยในทาน
บ่ได้หยอกเล่นอยู่แม่นบ่
โอ้ย
ออมเขียดทันแล้ว
โอ้ยออมนะ
อาวิน
เดี๋ยวให้เบาเขียดขยับเซียมซีนะคะวันนี้
บอกถึง กับปันพูด
อืม
อืม
บอกไม่ยังไม่ยัง
สาธุสาธุสา
งาใหม่ล้นเนาะค่ะทางบ้าน
ธุสาธุส
งาใหม่ล้น
น้อย
าธุ
ไปสาธุ
สาธุสาธุ
เอาเลขถูกกับที่เอียงที่คนยาว
ว่าให้แบบ
อ๋อเกือบถึง
ว่ามันเขาหูดังหรอบ่
ถึงนาเบ้าเขียดด้วย
เออ
อืมเต็มเต็มเลย
หมายแรกครับผมได้มาหมายเลขสองครับ
หมายเลขสองนะคะท่านผู้ชมเซียมซีหมายแรกนะคะหมายเลขสองค่ะ
หมายเลขสองนะครับ สองครับ สองนะครับ
หลุ่นน้ำ
โอเค
บ่มีสี่กับหกดอก
ค่ะขยาวเซียมซีหมด เอาออกบ่
เขียนมึงเป่ากลัวมันสวมแตกว่าหั่น
บ่
ยังไม่ได้หมายเลขสอง
เฮ้ย
พ่อ
เอา
ไม่บอก
เอาไหมเอาไหมมัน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 ลดหลายใหม่พอท่านผู้ชมลดหลายใหม่
มัน มันหลายโพด เออ เอาไหมเอาใส่ไว้
เอาไหมมาเลยเอาไหมมาเลย ดังได้หมายเลขสองอยู่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันมันหล่นต้อง
หืมไม้เลขหยัง
สองไม่ไม่แหละ
หมายเลขสอง
สองไม้แรก
มาเดี๋ยว
อ่ะ
เขียนดีๆเขียน
สา
ตั้งใจตั้งใจขอให้ดีเปลี่ยน
ดีๆดีๆตั้งใจตั้งใจ
เอาออกมาเทือละไม้
ให้ผู้เป็นสงสารให้ผู้เป็นโปรดเมตตาให้เออให้โชคให้ลาภเกียรติต่อกิจได้มีเงินใส่
เออ เออ อืม
มานี่เด้อมานี่ขัดตา
อืม
ได้มีผมมา
อืม
ผมซี่
อืม
ในตีไตตีไตมันด้วยเด้อมาสวดา สาธุ
มีการสดน้ำพร้อม อ่า
มานี่อดเทเลยยังใหม่นะ
เขาบอกว่ามีโชคลาภ
เอาออกแขกเรื่องไหน
เพราะว่าโชคลาภไปยี่ว่าสดน้ำ
ปังปัง
เออ
มันจะตกใจยังมาแล้ว ตกใจอยู่เฮี้ยน
เบ้าเขียนว่าโชคลาภ
เด้อเด้อ
บ่ได้ยินว่าสดน้ำ
จะได้ยินว่าโชคลาภ
นั่นตกตกมาแล้วตกมาแล้ว
เอาอย่างดี
ออกมาแล้วค่ะไม้ที่สอง
พอกำลังกำลังเทศตบไก่อยู่
อืม
เออ
ดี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 ตั้งใจดี
ครั้งที่สองครับ
อย่า อย่าไปหยอกอายเวลาเขย่าเซ็กซี่ต้องใจดีๆ
ตุ๊กแกห้องเท่าไหร่
สิบเทีย
อืม
ครั้งที่สองได้หมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งนะครับ
สองหนึ่ง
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 สองหนึ่งสอง
นะคะท่านผู้ชม
สองหนึ่ง
ตุ๊กแกถ้าผู้ชมตุ๊กแกก่อนที่จะเปิด
อีกใหม่หนึ่งเด้อ
อืม
อีกใหม่หนึ่ง
คนได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องสิบครั้ง
ตั้งใจตั้งใจอธิษฐานอธิษฐาน
ถามว่า
อืม
มากหยอกผมนะผม
ขัดใจ
อืม
เบ้าเกียรติ
ผมมันหยอกใครเด้อก่อย มันหยอก
ผมบ่มักว่าหยอก
แง่แล้ว
เราว่ามักว่าหยอกต้องให้มาแข้งหยอก
สาธุ
ก็มากหยอกผมมามาเป็นผมอยู่นะ
ไม่ได้ไม่ออกเด้อกู
อืม
ได้ไม่เอาคนเด้อ ไม่หัว
เดี๋ยวไม่ไม่ได้ ไอ้เจ้าเจ้าที่เรียนก็ต้องเด็กเงี้ยนะ
ฮะ
ใหม่หนึ่งเด้อ
เขียนมันใกล้สิแกล้งกันด้วยนี่
เนี่ย โอ้
มันเอาไหมเอาไหมเอาไหมมัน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 บ่ได้มันบ่ได้ท่านผู้ชมเพราะว่า
เออ
อืม
มัน
เอาใหม่หนึ่ง
เอาไหมนั่นที่ดี
ต้องมีสติ
อ๋อ
ต้องไม่สติการขยา
แหมมีมีคติแหม
นี่คติ
ได้ได้ได้เป็นสองหนึ่งอยู่นะครับท่านผู้ชมสองหนึ่ง
เออมีคติ
อธิษฐานอธิษฐานก่อนอธิษฐานเอาไม่เดียวอีกไม่เดียว
มีคติมีคติเด้อ
เออมาเดี๋ยว
เอออธิษฐาน
สาธุเด้อ
บอกอธิษฐานดัง
มีสติ
ได้ดี ได้มารวยได้ ปังปังเลยเด้อ
ปังๆนะคะท่านผู้ชม
เจ็บไหมวะ
ๆท่วมแตก ใกล้สิแกล้งกันได้เขียน
เอาดีๆเอาดีๆ
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเด้อ
ที่หาเลยเด้
เดี๋ยวมาสองหนึ่งแล้ว
เจ๊ไปไปนอนถ่ายทั้งหมด หนุ่มอาร์มก็ไป
เอา
เอา
สองเรือ
เปล่าเขียดเฮ็ดดีๆ
บ่ได้บ่ได้เอาไม่เอาไม่
เอาไม้เลยเอาไม้มันมันมันโลนหลายเกิน
ได้สองไม้แล้ว
โอ้ยรู้สึก
อืม
คอยขอนางพักก็ได้คอยยืนขามันขยับโดนเหรอเดี๋ยวนี้
อืม อืม
อ่ะเดี๋ยวดูว่าปูเพิ่นเอาขอปูดีๆเขียดแบบว่าเว้าดีๆเลย
เออ
อ่ะ
เอาไม้เดียว
ตั้งใจเลย
เอาตั้งใจ
อีกใหม่หนึ่ง
อ่ะ
ขอดีๆ
ไม่นี่ อันคอยมาสั่น
กางเกงหามเขาวิน
เออเดี๋ยว สาธุเด้อมื้อนี้เดี๋ยว ไม่เดียวพ่อเอ้เมื่อไหร่
เรายั่วไม่เดียว
โอเคเนาะค่ะมาลุ้นน้ำกันใหม่สุดท้ายเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืมเอาไม้เดียวเอาไม้เดียวอีกไม้เดียว
คอยนางถามัน
เออ นี่มันมันไก่ไก่สิแกงกันได้เขียดแต่เจ้าเขย่าเซียมซี่มานี่ไก่สิแกงแล้วเด้
แค่ไม่เดียวเนี่ย เออ
เอฟซีเพิ่นล่อถาโดนแล้วเด้
ครับผม
เนียน
อีกไม้เดียว
ครับ
เอาดีๆ มากอก
กองล้น
อืม
เอาอีกไม้เดียวเขียดบ้านได้เด้บ้านออก
อีกไม่เดียว อีกไม่เดียว
อืม เอาเอามันสิหกโมงเช้าแล้ว
ออกมาแล้วเกียร์
เอ้ย
โอเค
เอาแล้วเฮ้ย
เออ
ออกมาแล้วนะคะไม้ที่สอง
โอ้ใครเนี่ย โอ้ย
โอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวใกล้สิขัน
โอ้ย
ไม้สุดท้ายท่านผู้
เลยบ้าวเขียดโอ้ย
จนว่าถอนหายใจเบ้า
ชมได้แล้ว
อืม
เขียด
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เอ้ย
สองหนึ่ง
โลกเลยบ้าอาม
ลงเลย
สองไม้แรกเนาะค่ะนี่ไม้ที่
โอ้ จนว่าสิ
อ่ะ
สอง
ไม้สุดท้าย
ลงฉางเลยนะ
หนึ่ง เจ็ด
สองหนึ่งเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ดนะคะท่าน
สองหนึ่งเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ดนะครับ
ผู้ชมเลขเซียมซีทีเบ้าเขียดเขย่านะคะ
อืม
ของงวดวันที่หนึ่งมีนาคม
อืม
อ้าว
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
รถหนึ่งเจ็ด
เออหนึ่งเจ็ด
นั่น
เอ้า
หนึ่งเก้า
ตรงกับทะเบียนรถ
ตรงกับทะเบียนเลยนะท่านผู้ชมทะเบียนรถหนุ่มอาร์มที่เอามาวันนี้จำไหนพ่อหนุ่มอาร์มจำไหนพ่องวดนั้น
แม่น
ที่เอารถอาร์มาทะเบียนหนึ่งห้าหนึ่งสาม
จำได้จำได้ ห้าหนึ่งห้าสาม
ที่ประตู
บ่เป็นหนึ่งหาหนึ่งสาม
ค่อยๆเบา
ห้าหนึ่งห้าสามตกใจตกใจยังคักหนุ่มอาร์ม
เออ เมียนอยู่
เลขเขางวดนั้นมันเขาหาหนึ่งหนึ่งหนึ่งหาหาหนึ่งงวดนี้หนึ่งเจ็ดหนุ่มอาร์ม
เมียน เออ เมียนอยู่
ท่านผู้ชม มันมันคล้ายๆกับว่ามันสถานการณ์มัน
มันมันเป็นหาหนึ่งหาสามมันเป็นแบบนี้มาที่มันหาหนึ่งหาสามนะ
เออ
มันปะ
แมน
เออ เออโอเคว่ามันกับหาซื้อมันกับเขาดิเกลือฟ้าฟ้าน้ำมัน
นะคะ
เออห้าศูนย์ก็เข้าท่านผู้ชมตอนที่เอารถผมมางั้นโอ้ย
ว่าแล้วโอ้ เมียน บอกผิด
เออเอา
มา
ว่า
มีด้วย
พอดีพอดีพอดีกับผักติวยอดอ่อนๆกำลังออกอยู่นี่
เออ
เออต้มเขียด
เนาะค่ะท่านผู้ชม
โอเค
กลับบ้านไปนี่
เอาละพี่
สองหนึ่ง
กินข้าวง่ายเลย
อ่ะ
เจ็ดนะคะเลข
เราเถอะ
คอยดีเด้
เซียมซี่ที่บ่าวเขียดเขย่าเนาะค่ะเนาะมาขอโชคขอลาภ
บอกเขียนเอาไว้คอยเฮ็ดเด้ ไป
อ่ะโอเคเนาะค่ะ
เป็นโค้งสุดท้าย
เออ
เลขเซียมซี่เบาเขียดขยาวได้สองหนึ่งเจ็ดเนาะ
โอเค สมบังแล้วนะ
แมนค่ะ
อืม
เอาละ
สมบังไป
พอละ
โอเคสมบังแล้ว
อืม
มึงส่งไปเนี่ย
โอเคเลยเนี่ย
ทะเบียนรถนุ่มอามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
หนึ่งเจ็ด
หนึ่ง
ใช่
หนึ่งเก้านะครับท่านผู้ชมเนาะ
เจ็ดหนึ่งเก้า นะคะ
ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขทูบดีกว่านะครับผมเลขทูบใหม่มันไป ไม่เหมือนพอดี
ไม่เบิดแล้ว ไม่เบิด
ค่ะไม่
อืม
ไม่
เบิดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขถูก
ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขทูบดีกว่านะครับผมไป
ไปค่ะ
ไปค่ะท่านผู้ชม
ไปครับผม ไปครับ
ไม่หมดเดี๋ยวไปดูเลขทูบด้วยกัน เลขทูบ ล่มแตกพร้อมครับท่านผู้ชม แตกเลยครับ เลยเอากระถางทูบลงมาดันลามมาไว้ตรงโต๊ะนะครับท่านผู้ชมนี่
หล่นแตกนะ
แตกเลยนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยที่มาวินดูอยู่
เป็น ศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ ศูนย์หนึ่งเก้า
ที่แตกตรงนี้นะที่
เอานะครับท่านผู้ชมเอาตามนั้นนะครับ ปังๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับท่านผู้ชม
สาธุเด้อปังๆเด้อ
เมื่อยครับใจ
วันนี้ เหตุการณ์ ดีมากเลยครับท่านผู้ชม เหตุการณ์ดีมากเลยวันนี้ไม่มีอะไรที่ทำให้ น่ากลัวนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีครับวันนี้
กับเราเขียนนะครับท่านผู้ชม
ศูนย์หนึ่งเก้า
อ่ะ
แต่ศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยวมาดูกัน
ศูนย์หนึ่งหรือศูนย์เจ็ดนะคะท่านผู้ชม
ตรงกับกับแก่ห้องเลย
แม่นก็แก่ของ
เฮ้ย เอาซองเมืองด้านหลังกันบ่อย่างเดียวอามกัน
ศูนย์หนึ่งเก้านะครับ เลขทูปคือศูนย์หนึ่งเก้านะที่ที่ที่ศูนย์หนึ่งเก้า
มาใหม่แห่งร้ายนี่โอ้ยานตะไฟเหรอครับยานตะไฟมาใหม่
ก็เดี๋ยวเอางี้ก็แล้วกันท่านผู้ชมท่านผู้ชม ไม่เชื่อนะ ผมผมจะปิ้นดู มันเป็นเก้าจริงๆ
เป็นเก้าหรือเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้าถ้าไม่ศูนย์หนึ่งเก้าก็ศูนย์หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งเก้า
อืม
เก้าแหละท่านผู้ชมถ้าที่รู้เลย
อืม
ศูนย์หนึ่งเก้าหรือว่าศูนย์หนึ่งหกองค์ประกอบกับตัวเดียวกันที่เรา
ครับผม แม่นครับโอเคครับผม
ขอโชคขอลาภกับศาลดอนปู่
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
บอกเก็บมามาหมดเป็นเดี๋ยวนี้
ตานะคะท่านผู้ชม
ทูปนะคะ ศาลดอกกุตานะคะท่านผู้ชม
เห็นปะ
เราเขียดคือตันที่ลือแท้
เออมาที่หนึ่งไปถามว่าพูดเป็นอะไรเขาว่าไง
ตันที่ลือไม่ได้
เห็นปะ อืมเป็นไอ้ตัวร่มอยู่ไอ้ใครกินแบบไอ้ไปกินเขาเด้อ
ขอสัก
อืม
ขอซะ
เป็นอย่างที่ต้องให้ไอ้กินเขาแน่
ขอเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ยินว่า
ตัวเนี้ย
เบ้าเขียดขอจะคนขอขอให้ไปน้ำจะคนไปกินเขาเฮี้ยนเฮี้ยนเบ้าเขียด
ขอใส่
บ่แม่นเบิ่งนี่ก่อนเฮาสิไปหาบ่าวเขตเนาะ
เออ
เห็นกำลังเทต้มไก่เทหยังอยู่เทกงเทแกงกันวะ
เออ
บอลเนี่ยแม่น่ะนี่
เออก็โหอยู่
อืม
เดี๋ยวไล่เอามือมาให้งาน
ก็เอาสิคือคือเดี๋ยว
อืม
มา
นี้ไอ้ไอ้ไปถ่ายคลิปไอ้ก็เลยยังไม่ไปกินเขานะก็เลยว่า
อืม
ขออาศัยกินเขามื้อนึงได้บ่
กินน้ำซัก
โอ้ย
อืม
ขออาศัยกินเขามื้อนึงเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายกินเหรอไปถ่ายกินเขาเด้อ
อืม
บ่ได้บ่ได้เขียดคงตรงเด้อกินเขาเด้อกินเขา มึงกินหยังอยู่นี่เหรอ
จะมาหมักเจ้าเนี่ย
เออ คอยละระแวงเบาเขียดได้ทุกมือนี่
เจ้า
อืม
หือ
มา
ตกลงเป็นกงเป็นเกย์บ่นี่เรื่องไหนนี่
คอยน้ำหมักเยอะคอย
คอยลงมาอยู่คอย
มักจะมักผู้ใดจะมักผู้ใด
ท่านผู้ชม
นี่อามละ
รักเกิดเดี๋ยวจะบอกเด้อ
มักนุ่มอาม
เอาเอา
รักเกิดที่ศาลปู่ป่ะนี่
เออเออ
เอา
อืม
บ้าวเขียดว่ามักไอ้อาม
เออ
อืม
อีหลี
อ่า
บ้าวเขียนว่าหลงมาไอ้
บ่
เอาที่แรกคือว่าเห็นตูดน้ำหนองน้ำคือว่าไงเอายังไงเอา
อาม
ค่ะท่านผู้ชม
กู กูว่าที่สุดในหัวอยู่กูน้องมัก
เอ
บ้าวเขียน
อ
บ่เดี๋ยวนี้
ว่ามัก
นี่ครับ
เออ
เดี๋ยวนี้
เจ
กฎหมายเสมอภาคเลยนุ่มอาม
แต่เบาเขียนแล้วยังเมื่อ
เมียน
อ่า
ขามลงน้ำเนาะไปมัก
นี่ครับเจ
กฎหมายเสมอภาคเบ้าเขียดเบ้าเขียด
มันจะเจอเมืองไหนเยอะนะ
เออ
เจ้ามีสิทธิ์เจ้ามีสิทธิ์แต่งงานกับนุ่มอามได้เด้
เออ
ไหนล่ะ
เออ
เอ๊ะ
เจ้าเจ้าเจ้าสิไปขอนุ่มอามบ่เนี่ย
เออเดี๋ยวเบ้าเขียดอีกาแต่งนุ่มอามหลายปานใด
แต่งแต่งคนไหน
อันนี้คือ
เฮ้ย
มันกันละ
เออ
แต่งแต่งจักบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงหยังเสียงหยัง
มันไม่กันละ
เสียงแมวเป้า
ฮะ
เนี่ยเป่า
โอเคบ่มีหยังไม่ยังไป
เสียงแมว
เข้ากับข้าวกับมาวิน
เออ
บ่มีหยังโอเค คือเข้ากับมาขอจบกันหลักคนไม่ได้มาหลบรูปกันมาท่านผู้ชมเนาะ
อืม
ไปโอเคดีกว่านะครับท่านผู้ชมเอาตามนั้นดีกว่า
น่าเลยนะ
มื้อนี้ก็
เอาแค่นี้ดีกว่า
ถือถือว่ามามาเป็นหมู่เพิ่นเนาะมาเป็นหมู่เพิ่น
มาเป็นรูปเพิ่น นะครับท่านผู้ชม
มาเป็นหมู่อ่าปู่เพิ่น
มาขอจบขอลาไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะไป
อืม
โอเคครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกัน
นะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็ ต้องขอลา
น้ำผมเดินมาด้วยนะครับ
ทาง
ก็จะเป็นคลิปนี้
เอฟซีทุกท่านไปก่อนนะคะพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะท่านผู้ชม
ครับ สำหรับธูปเทียนทางทีมงานก็สิได้บ่บ่บ่ได้ อ่าละเลยนะครับก็ต้องดูแลให้ให้ดับซะก่อนก่อนจะเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็นะครับฝาก นะครับทีมงานทั้ง สี่ห้า ช่องด้วยนะครับ วันนี้ก็จะได้กราบลาปู่ตาไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กับทีมงานมาวิน Channel นุอาคนเดิมป้าต่อยคนเซนน้องน้ำ Channel แล้วก็บ่าวแพ็ค Channel พ่อทองแหลกคนเดิมด้วยนะครับ นะครับสำหรับการมาขอโชคขอลาภน้ำปูตาในค่ำคืนนี้ของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็จะได้กราบลาปูไปแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งบ้านโชคดีร่ำรวยปังๆกันทุกคนทุกคนตอนนี้เบ้าเขียบเพิ่นกระดับเทียนแล้วนะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้าปีหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ยะถาวาริวหา ปูรา ปริปุเรนติสากรังเตวะเมวะอิโตทินังปตานังอุป